สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR ของคุณปู่ซูซ่าปาตังก้าปาตังกี้นะครับคุณปู่ซูซี่ปาตังกี้ปาตังกานั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับเราก็มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับก็เริ่มกันที่เกาะลูฟิเนียนะครับสำหรับเกาะลูฟิเนียของปู่เนี่ยก็เป็นเกราะสาย sup นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อัพอ่า FR ของปู่ครบนะครับ แล้วต้องการใช้ปู่ลงทีมหลักเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มอ่า max brave cap ให้ปาร์ตี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น type การโจมตีของปู่นะครับสำหรับการโจมตีของปู่เนี่ยจะเป็น damage เวทมนต์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ เนี่ย recharge ค่อนข้างไวนะครับ ต่อมาเป็น sphere แนะนำนะครับสำหรับ sphere เนี่ยก็มีลูก A ลูก C และลูก E นะครับสำหรับลูก A เนี่ยยืนพื้นที่ได้ค่า Int Brave เป็นหลักนะครับ แล้วก็อันรองเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับว่าจะ เอาแบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าลูกแรกอขอไปฮะ ค่าแรกเนี่ยคือ Int Brave แน่ๆนะฮะก็ส่วนเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขอะไรก็ได้ที่ ทำแล้วนะครับได้ค่า Int Brave เป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนลูก C นะครับลูก C ผมก็แนะนำเป็นประเภทเด้งเลือดนะครับ เพราะว่าตัวปู่เนี่ยมีความสามารถในการ เอช พี Regen ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวของมาเรียเนี่ยเมื่อเราทำการเด้งเลือดปุ๊บเนี่ยจะได้ค่า Int Brave นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับสายนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเลือกใช้แบบอื่นก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ส่วนลูก E อันนี้ก็ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงดีนะครับแต่ว่าตัวปู่เนี่ยก็มีความสามารถในการแปะ debuff จาก skill สอง แล้วก็ skill แอล ดี กับ FR นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนเพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับว่าจะเลือกใช้สายไหนนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นสายแปะ debuff แล้วเพิ่มค่าต่างๆก็พวกยัฟฟี่พวกซีมัวอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แปะ debuff เพิ่มเนี่ยก็เป็นพวกโจมตีเงื่อนไขพวกนี้นะครับแล้วก็ทำการแปะ debuff เพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าแปะ debuff แล้วเพิ่มค่าต่างๆให้ตัวเองเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าความสำคัญของปูเนี่ยอยู่ที่ค่า Int Brave เป็นหลักนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Int Brave คู่กับ Boost นะครับซึ่งตัวปู่เนี่ยก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่าค่า Int Brave เนี่ยสำคัญกับปู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น Int Brave หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คู่กับ Boost สำหรับ Boost เนี่ยจะได้ค่า Max Brave และค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่สามอันก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน FR Level นะครับ ถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ FR ครบ สาม รูนะครับ แล้วก็ทำเกาะฟ้าเนี่ย ผมก็แนะนำให้อัพเลเวลสามสิบ ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีอาวุธ FR เนี่ย ก็อัพแค่เลเวลสิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือว่าจะไม่อัพเลยก็ได้นะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวเนี่ย ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียดสกิลกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวปู่นะครับ เริ่มเกมมาจะ เกรด อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากสกิล อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ สำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับจะทำการตี Brave หมู่ สอง ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ แล้วก็ตัวปู่เนี่ยจะได้รับ buff G นะครับจำนวน หก turn พร้อมกับทำการแปะ debuff นะครับ เพิ่ม เอช พี Damage ใส่ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน สอง turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff จากสกิล อี เอ็กซ์ กันก่อนนะครับ ก็คือ buff G อันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ buff G เนี่ยให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Int Brave หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สี่นะครับ เพิ่มค่า Overflow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Debuff จากสกิล อี เอ็กซ์ กันนะครับ ก็คือ ได้รับ เอช พี Damage จากฝั่งเรานะครับ เพิ่มขึ้น อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตาม ตามตรง ตามชื่อเลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่สกิลหนึ่งต่อเลยนะครับ สำหรับสกิลหนึ่งนะครับ จะทำการตี Brave หมู่ สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะได้รับ buff B นะครับจำนวน แปด turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff B กันก่อนนะครับสำหรับความสามารถของ buff B เนี่ยให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Max Brave สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า Int Brave หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ มีผลของ Brave Regen นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับมีผลของ เอช พี Regen นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดจาก Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นเช่นกันนะครับ ต่อมา skill สองนะครับจะทำการตี Brave หก hit นะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff ชาหมู่นะครับใส่ monster ทั้งหมดจำนวนหนึ่ง turn นะครับแล้วก็แปะ debuff ลดค่า speed ให้ monster ทั้งหมดนะครับจำนวนหก turn นะครับ สำหรับ debuff ที่แปะแล้วเป็นกรอบขาวเนี่ยก็เป็นผลจาก buff ของอ่า skill แอล ดี นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตรงนั้นนะครับ สำหรับ skill หกสิบห้านะครับก็มีผลกับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Int Brave นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ skill แอล ดี นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับจะทำการตี Brave หมู่ ห้า ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วตัวปู่จะได้รับ buff W นะครับจำนวน สิบสอง turn แล้วก็ถ้าเกิด monster ตัวไหนนะครับที่มี debuff ของปู่อยู่บนหัวนะครับจะทำให้ debuff นั้นเพิ่มขึ้นไปอีกสอง turn นะครับแล้วก็ turn ต่อไปใช้ skill ฟรีนะครับ ตอนนี้ debuff ของปู่เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อันนะครับก็คือ เอช พี Damage แล้วก็ Speed Down นะครับแล้วก็ debuff ชานะครับ สอง หก หนึ่ง นะครับทีนี้เราก็กด skill แอล ดี ไปเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าจะจะเพิ่มเป็น สี่ แปด สาม เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff จาก skill แอล ดี กันก่อนนะฮะ สำหรับความสามารถของ buff จาก skill แอล ดี นะครับอย่างแรกเลยนะครับ ทำให้ debuff ของปู่เนี่ยที่แปะใส่ monster นะครับจะเป็นกรอบขาวนะครับ แล้วก็ความสามารถอันต่อมาเนี่ยให้กับปาร์ตี้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Brave Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่สามารถเด้ง Brave แรงนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความสามารถสุดท้ายนะครับ เด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยคิดจากค่า Int Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ สำหรับเงื่อนไขนี้นะครับเราจะต้องทำการตีเลือด ตีเลือด monster ไปก่อนนะครับความสามารถนี้ถึงจะทำงานนะครับ ต่อมาก็เป็นสกิล FR สกิลสุดท้ายนะครับสำหรับความสามารถของสกิล FR นะครับจะทำการตี Brave หมู่ หก ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับหลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff ชาให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สอง turn นะครับ เป็น FR ที่เข้ากันมากเลยนะฮะปู่กับปู่นะฮะปู่กับปู่จับคู่กันก็สู้ซ่ากันทั้งคู่เลยฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไข อ่า เอช พี โบนัสกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก FR Mode กันก่อนสำหรับ FR Mode นะครับไม่มีเงื่อนไขนะครับแต่ว่าจะมีความสามารถ สอง อย่างให้ปาร์ตี้นะครับอย่างแรกสามารถเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเติมเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคิดจาก เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับแต่ว่าจะเด้งเลือดให้สูงสุดเนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นนะครับไม่ว่าจะตี damage เป็นแสนเป็นล้านเท่าไหร่นะครับเลือดที่เติมจะไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสกันนะครับก็มีทั้งหมด สาม เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่หนึ่ง เมื่อ Brave regen ก่อนเข้า turn นะครับก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับโจมตี monster ที่มี debuff นะครับอาจจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เงื่อนไขที่สองเนี่ยยกเว้นปู่คนเดียวนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สามนะครับก็เป็นเงื่อนไขที่เหมือนกับเงื่อนไขที่สองก็คือโจมตี monster ที่มี debuff อยู่บนหัวนะครับแต่ว่าเงื่อนไขนี้จะต้องเป็นปู่เท่านั้นนะครับก็จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเงื่อนไขนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ปู่ของผมเนี่ยโจมตีไปก่อนนะครับ แล้วดูเปอร์เซ็นต์นะฮะ จะได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าปู่ของผมเนี่ยไม่ใช่ปู่คนที่เปิด FR นะครับเพราะฉะนั้นจะได้แค่เงื่อนไขที่หนึ่งและเงื่อนไขที่สองนะครับจะไม่ได้เงื่อนไขที่สามนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปู่ของอ่าน้องผมนะครับที่เป็นคนเปิด FR เนี่ยจะได้เงื่อนไขที่หนึ่งและเงื่อนไขที่สามนะครับก็จะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะกว่า อ่าตอนนี้เดี๋ยวให้ปู่ของน้องโจมตีนะครับแล้วดูเงื่อนอ่าดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะได้สูงสุดคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะงงนะครับว่าอ่ะทำไม ตัวข้างๆก็เป็นปู่เหมือนกันแต่ว่าได้น้อยกว่านะครับก็ต้องอธิบายแบบนี้ไปนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ Core Ability ปู่กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับ สำหรับคอเงินนะครับ ก็มี Special Effect ทั้งหมด สาม turn นะครับ มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า Int Brave หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สาม มีผลของ Brave Regen นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สี่ เพิ่มอ่ามีผลของ เอช พี Regen นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคอเงินที่ให้ค่าเยอะที่สุดที่ผมเคยเจอเลยนะฮะ ต่อมาความสามารถของคอทองนะครับ จะมี Special Effect ทั้งหมด สาม turn เช่นกันนะครับ ผลของคอทองเนี่ยก็ให้กับปาร์ตี้ทุกคนเหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Brave Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง สามารถเด้ง Brave แรงนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สาม เพิ่มค่า เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เด้ง Brave ให้กับตัวเองนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยคิดจากค่า Int Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ หลังจากที่ทำการตีเลือดไปแล้วนะครับ สำหรับความสามารถของ Core Ability ของปู่ซูซ่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ยแน่นอนครับว่า สกิล อี เอ็กซ์ มันเต็มมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราก็ต้องกดสกิล อี เอ็กซ์ ไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ตัวสกิลหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้เร่งเกจ เร่งเกจ อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ต่อระยะเวลา buff อ่า buff B นะครับ ส่วนสกิลสองเนี่ยก็เอาไว้แปะ debuff อ่า debuff ชาใส่ monster นะครับ ส่วนสกิล อี เอ็กซ์ นะครับก็ recharge ค่อนข้างไว ก็เอาไว้ต่อระยะเวลาอ่า debuff เอช พี Damage up นะฮะ ส่วนสกิลหกห้าเนี่ยก็ กดตอนที่ปู่เนี่ยจะทำ damage หรือว่าต้องการเร่ง damage ของปู่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนสกิล แอล ดี นะครับก็กดตอนที่ต่อ buff ของ สกิล แอล ดี ของปู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาสอนตรง การแปะ debuff ชาก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวอย่างแรกก็โจมตีไปก่อนนะครับสกิล อี เอ็กซ์ นะฮะ อันดับแรกนะครับเราจะต้องกดสกิลสองก่อนนะครับเพื่อที่จะแปะ debuff ชาใส่ monster ให้มาอยู่บนหัวก่อนหนึ่ง turn นะครับ หลังจากที่เราแปะไปแล้วนะครับ การที่เราจะเพิ่มระยะเวลา debuff บนหัวตรงนี้นะครับ เราจะต้องกดสกิล แอล ดี เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดสกิลสองซ้ำเหมือนเดิมเนี่ย debuff ตรงนี้ก็จะเป็นแค่หนึ่ง turn นะครับ มันจะไม่เพิ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มระยะเวลา debuff ทั้งหมดของบอสนะครับ โดยเฉพาะ debuff ชาร์จที่มีแค่หนึ่ง turn เราก็กดสกิล แอล ดี ไปเลยนะครับ เราสามารถกดสกิล แอล ดี ซ้ำได้หลายครั้งนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีการจำกัดนะครับว่าเราจะกด แอล ดี ได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันจะเพิ่มแค่สองนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเรากดสองครั้งมันก็เพิ่มเป็นห้านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า เมื่อเรากดสกิล แอล ดี ไปแล้วเนี่ย debuff ตรงนี้จะไม่เพิ่มนะฮะ กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เพิ่มอีกสองก็เป็นเจ็ดนะครับ นี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นปู่ก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ สำหรับ debuff ชาเนี่ยก็ใช้ในจังหวะที่เราต้องการ เรารู้อยู่แล้วว่าบอสจะต้องเด้ง turn มา หรือว่าบอสจะได้โจมตีเนี่ย เราก็ใช้จังหวะนั้นได้นะครับทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้นั่นเองนะครับ สำหรับ วิธีเล่นปู่เบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการเล่น FR ของปู่กันนะครับ สำหรับวิธีเล่น FR ปู่ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถ กด FR ปู่ได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการเพิ่มพวกเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสอะไรพวกนี้เนี่ย พยายามให้ตัวปู่คนที่เปิด FR เนี่ยโจมตีเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็สามารถโจมตีได้เช่นกันนะครับ ไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็น ปู่คนที่เปิด FR เท่านั้นนะครับ เพียงแต่แค่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยมันจะน้อยลงกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือในการเล่น FR ปู่ผมก็คิดว่าคงไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ มันมีมีไม่เยอะจริงๆนะครับ คือ FR ปู่มันเล่นง่ายนะครับ ส่วนความสามารถแรกเนี่ยยังไงปู่มันก็มีความสามารถให้ปาร์ตี้เด้ง wave ก่อนเข้า turn อยู่แล้วนะครับ มันก็ได้เงื่อนไขหนึ่งไปโดยปริยายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นปู่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวปู่ฟุโซยะ คุณปู่ซูซ่าปาตังก้าปาตังกี้ คุณปู่ซูซี่ปาตังกี้ปาตังก้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ